สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำน้ำผลไม้อะไรง่ายๆกันทานนะครับ โดยวันนี้เราจะเอาแตงโมนี่เนี่ยมามาคั้นน้ำสดกินนะฮะ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแตงโมมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรค เลือดนะครับ ก็จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดี การขับถ่ายปัสสาวะก็ดีนะฮะ เกี่ยวกับพวกทางเดินปัสสาวะอะไรต่างๆนี้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ นะครับ มีหนำซ้ำแล้วเนี่ย งานวิจัยก็บอกแล้วว่าแตงโมนี่เนี่ย นะครับมันมีสารที่ทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพ สมรรถภาพทางเพศประมาณนั้นนะครับ จะจริงไม่จริงก็ลองไปทำทานดูนะครับ เริ่มต้นก็คืออันนี้ล้างมาแล้วนะ ล้างเผื่อว่าจะมีสารพวกสารพิษตกค้างเหลืออยู่อะไรต่างหรือเปล่านะครับ จากการขนส่ง แต่จริงๆแล้ว ไอ้แตงโมนี่เนี่ยวิธีกรรมวิธีการปลูกนี่เนี่ยก็ปลูกโดยใช้สารอินทรีย์นะฮะใช้เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมี ดังนั้นก็มั่นใจได้ <coughs> เบื้องต้นก็ต้องเอาเปลือกออกก่อนครับคงคงไม่มีใครกินแตงโมทั้งเปลือกนะฮะเพราะรสชาติมันคงไม่อร่อย นะ ก็เรามาปอกเปลือกกัน โดยการปอก เราก็ไม่ต้องไปพิถีพิถันมากครับ แต่ให้ระวังนิดนึงเพราะมีดจะคมมาก ผมเตือนตลอดเลยเรื่องของการใช้มีดนะฮะเพราะมีดคมดังนั้นต้องระวัง นะครับ ตัดหัวตัดหาง ตัดหัวตัดท้ายครับ <coughs> แล้วก็ เพื่อมันจะได้วางได้ง่ายๆ มันจะไม่กิ้งไปกิ้งมานะครับ แล้วก็สไลด์เปลือกออกนะฮะ โดยไม่ต้องไปห่วงว่า จะสไลด์บางเกินไปนะฮะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ไอ้เปลือกมันก็จะติดมาด้วยนะฮะ แล้วก็เนี่ยนะฮะ แล้วก็ใช้แรงกดนะฮะ ครับ ประมาณนี้ <coughs> แดงฉ่ำเชียวครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะได้แตงโม อันนี้ก็ จะ ฝานเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพื่อให้มัน เข้ากับเครื่อง แยกกากได้ง่ายครับ ประมาณนี้ มือไม้แล้วก็ล้างมาอย่างสะอาดแล้วนะครับ ใช้น้ำสบู่ล้างอย่างดีนะฮะ จะไม่มีสิ่งปนเปื้อนเพราะว่า เราคั้นแยกกากเรากินสดนะครับ เราไม่ได้ไปผ่านกรรมวิธีความร้อนใดๆทั้งสิ้นดังนั้น ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่งั้นก็ จะเป็นที่มาของ โรคเกี่ยวกับ อาหารนะฮะ ทางเดินอาหารอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน แต่ ระหว่างการ สับแตงโมก็ต้องระวังเรื่องมีดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่อง แยกกาก ก็ใส่ไปทั้งชิ้นนะครับที่มีเม็ดอยู่นี่มันจะแยกกากของมันเอง ส่วนกากก็จะแยกมาทางด้านซ้ายส่วนน้ำก็จะมาที่ด้านขวานะครับ ข้อดีของเครื่องแยกกากก็คือ เราจะได้ดื่มเฉพาะน้ำของผลไม้ชนิดนั้นๆนะครับแตงโมเนี่ยเราก็จะได้ทานเฉพาะแตงโมน้ำของแตงโม นะฮะ ในส่วนของที่เป็นกากเป็นเนื้อของแตงโมมันก็จะแยกกากมาอย่างนี้ฮะซึ่งมันจะคั้นน้ำออกมาหมดแล้ว เหลือแต่เป็นกากอย่างเดียวเลย ซึ่งจะเอามารวมทานด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ห้ามครับทานได้แต่มันก็จะจืดๆเพราะว่าไอ้ความหวานมันออกมากับน้ำละ ครับ เนี่ยแตงโมลูกหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะแตงโม น้ำจะเยอะ วิธีการทานแตงโมก็ ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะถ้าฤดู ฝนเนี่ยแตงโมก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งอย่างเงี้ยเนี่ยแตงโมจะหวานฉ่ำมากนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะการลงมีดทุกครั้ง นักปราชญ์ยังพลาดได้ ภาษาอะไรเราธรรมดาคนธรรมดา มันจะเต็มละก็ปิดไว้ก่อน นะครับปิดเพื่อ เอาน้ำมาใส่ ที่นี่ไว้นะฮะ ดูสิครับได้เยอะนะ นี่ยังไม่หมดนะเหลืออีก ขันต่อ นะฮะ เม็ดเต็มเลย แต่มันก็จะแยกออกไปต่างหากกากก็จะไปส่วนกากน้ำก็มาส่วนน้ำ อย่างที่บอกครับน้ำแตงโมเนี่ย ควรจะดื่ม อาจจะก่อนอาหารนะครับหรือถ้าจะหลังอาหารก็อาจจะทิ้งระยะเวลาสักสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่อยดื่มนะฮะ เพราะโดยทั่วไปแล้วพวกผลไม้เนี่ยเราควรจะดื่มก่อนอาหารมันจะได้ดูดซึมได้ง่ายแต่ถ้าทานพร้อมอาหารเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะได้นะครับ นี่หลักวิชาการนะ นะครับหมดนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะได้น้ำแตงโม เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู นะครับนี่ก็เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับจะได้ทำให้รสชาติมันฉ่ำขึ้นไปอีก นะแต่เดี๋ยวผมจะลองดื่มสดๆให้ดู นี่ครับ เห็นไหมว่ามันน่ารับประทานแค่ไหน หวานจริงๆครับ หวานฉ่ำมากเลย รสชาติดี อย่าลืมนะครับ ทำทานกันง่ายๆที่บ้าน ทำได้ทุกเวลานะครับ ขอให้ในแต่ละมื้อ ให้เป็นมื้อที่มีคุณค่ามีคุณภาพสำหรับการ ทาน น้ำผลไม้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ